สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Black Survival Eternal Return อีกเช่นเคยผมนะ วันนี้ผมจะมาลองเล่นตัวละคร Aya ผมนะ หรือว่าสาวสายปืนนั่นเอง โดยคุณเธอสามารถเลือกเล่นได้ผมนะ เป็นปืนพกปืนกลหรือว่าปืน sniper ครับผมนะ ดังนั้นก็จะเป็นรูปแบบการเล่นที่ต่างไปจากแจ็คกี้ที่เป็นตัวตีระยะใกล้เลยผมนะ โอเคไปรอบนี้ผมจะเล่นบอทโหมดยากเลยผมนะ รอบที่แล้วไม่สะใจโอเคมา ผมชอบที่มันกำหนดเลยนะว่าตอนแรกท่านอยากจะเล่นเป็นสายอะไรก็บอกได้เลยผมนะ แล้วมันจะพาไปจุดที่ต้องการอะไรแบบนี้ อืม ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่คือเราเปิดมาไม่รู้ด้วยซ้ำเป็นสายอะไรต้องสุ่มไปเรื่อยผมนะนี่ก็จะมีปืนพกปืนกลและ sniper ผมนะ sniper ก็จะไกลสุด ปืนกลจะรัวสุด ปืนพกจะคล่องสุดอะไรแบบนี้ผมนะ ผมจะเอาปืนกลแล้วกันมาสะใจดี แล้วก็จะไปทางไหน ทุกที่ที่ผมไปมีคนจอง จุดแดงๆนี่คือมีคนจะลงนะ ดังนั้นไปเราก็จะลงมันจะมีคนหนึ่งคือเราจะรู้ว่าใครลงตรงไหนผมนะ จุดแดงจะบอก ผมจะลงมันจะมีคนหนึ่งอยู่ในพื้นที่ผมหลังจาก part ที่แล้วผมก็ไปนั่งเล่นมาสักพักใหญ่ก็ได้รู้เรื่องราวอะไรมากขึ้นนะผมนะ ดังนั้นผมว่าผมเก่งกว่า part ที่แล้วอยู่
The experiment will now begin.
<laughs> ผมพอจะรู้อะไรมากขึ้นเรื่อยๆผมนะ
We're starting.
โอเคโอเคมา
Get ready.
ก่อนอื่นเช่นเคยผมนะหาของ แต่ผมตอนนี้ผมจะเริ่มเก็บพวกอาหารพวกอะไรด้วยผมนะ
Awesome. It feels sturdy.
จาก part ที่แล้วที่ผมหาแต่ของที่ต้องการใช่ไหม รอบนี้ผมจะพยายามหาอาหาร ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ก็เอามา เออ
Phew. This is a little tiring.
เพราะจริงๆตอน craft ของตอนหาของอะไร
Wow,
เราเสีย เอช
I get to explore a factory.
พี นะ ดังนั้นการทำของเพิ่ม เอช พี ไว้ก็จะดีผมเนี่ย
This is new.
เออผมก็ว่าไอ เอช พี มันใช้ทำอะไรเนี่ยผมนะ คือเวลาที่เราเปิดของหาของไอหลอดสีฟ้าจะลดลง เออมันคล้ายๆกับตอนเราเดินหาของในเกมสมัยนู้นน่ะ ใน เกมมือถือไม่ใช่สมัย
Let's hurry and make something else.
นู้น <laughs> ทำอย่างกับว่ามันปิดไปแล้ว เออประมาณนั้นครับผมนะ ดังนั้นก็ผมได้ step อะไรเพิ่มขึ้นเยอะเลยจาก part ที่แล้ว
What kind of things are they making here?
เราต้องพยายาม อย่ามุ่งแต่เป้าหมายเราผมนะ ต้องหาอย่างอื่นไปด้วย ทำอย่างอื่นรอไปด้วยอาหารอาหารอะไรยี่ทำ
Oh,
เผื่อไว้ผมนะ
I'm a little better at this than I thought.
เผื่อได้บู๊กับใครเราจะได้ไหวแง่เริ่มมี step เริ่มมี step ไม่ใช่แต่หาของอย่างเดียว โชจูนี่เพิ่มพันเลยทำมาบ ลูมสวย
Let's hurry and make something else.
สามารถทำมันนี้ได้อีกเหรออย่าพึ่ง <laughs> ซึ่งการ craft ของ craft อะไรทำให้เราได้ค่าประสบการณ์การ
What kind of things were they making here?
craft ของ ทำให้เรา craft มาได้ดีขึ้นเรื่อยๆผมเนี่ยทุกการกระทำมันมีค่าประสบการณ์นะ <laughs> หาของก็มีค่าประสบการณ์ทำของก็มีค่าประสบการณ์ ยิ่งเราทำบ่อยๆอะไรบ่อยๆ ก็จะยิ่งเก่งขึ้นคล่องขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบนี้ผมนะตอนนี้ของเริ่มเยอะแล้วแต่เก็บมาเยอะเกิน โอเคงั้นก็ตอนนี้ของที่ผมต้องการขาดแต่ผ้าแล้วผมก็ได้มาแล้ว โอเค
This looks like heaven.
พื้นที่นี้ผมเสร็จหมดแล้วผมนะ เหลือแต
Gear supply will be dropped within the next minute.
่ หนัง ยังมีหนังสัตว์ที่ผมต้องใช้ในการ craft ของ แต่ว่าหนังสัตว์มันหาที่พื้นที่ไหนก็ได้ก็มี ตอนนี้ผมได้ของที่พื้นที่นี้หมดแล้ว ดังนั้นผมก็จะเปลี่ยนที่ผมเนี่ย มันจะยิ่งดีถ้าเกิดว่าท่านจำได้ว่าท่านต้องใช้ของอะไรทำส่วนไหนของร่างกาย เพราะถ้าเกิดท่านจำไม่ได้ท่านจะเก็บของมามั่วหมดนะผมเนี่ยทำให้
Should I try to see if there's any medicine around?
ของเต็มไวมาก ถ้าท่านจำได้ท่านจะทำอะไรก่อน ทำดาบทำเกราะก่อนแล้วเก็บของทีละทำทีละส่วนทีละส่วนก็จะดี ผมยังจำไม่ได้ <laughs> ดังนั้นผมก็เก็บให้หมดที่มันบอกก่อน โอ้โอเค ได้อันนี้มาผมนะทำ accessory
Awesome. It feels sturdy.
นะ เราทำกล้องครับผมนะทำให้เราเห็นได้ไกลขึ้น ตอนนี้ผมทำรองเท้าได้แต่อย่าเพิ่งทำแล้วกัน ผมพยายามทำตามที่มันบอกก่อน
Empty hospitals are creepy.
ตอนนี้มีของที่ผม craft ได้เพียบเลย <laughs> ของนี้ก็หมดแล้วเหรอเหลือแต่หนังสัตว์อย่างงั้นผมเริ่มฆ่าสัตว์เลยกันไหมอีกทาง
You
skill สองผมนะจะยิงรัวๆเปี้ยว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 เป็น
dodge. A new area has been discovered.
skill ที่ยิงรัวสะใจมากผมในที่หนึ่งยิงครั้งเดียวเออ แล้วก็ปืนกลจะยิงป๊อปป๊อปป๊อปเป็นอะไรที่รัวมากผมเนี่ย
Now it's my way.
ชิบหายแล้วโอ้ยเสียเลือดเยอะกว่าที่
Sorry, but I have no other choice.
คิด โอเค มันผมตัดนี่ก่อน เอาหนังสัตว์มาเพื่อ craft เป็นอันนี้ผมนะ ปลอกแขน โอเค แล้วก็เอาชุดมา
Empty hospitals are creepy.
A survivor has been eliminated.
ชุดต้อง ใช้ที่นี่พอดีอะ โอเค งั้นก็กินอาหารนิดนึงที่ทำเอาไว้ น้ำมัน เออเอ้ยหมาป่ามาใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ผมไปที่ map อื่นแล้ว
Name of justice.
map นี้ไม่ค่อยมีแล้ว โอเค map นี้ผมต้องหาดินปืน หมาป่าตามมาทำไมเนี่ยมันตามมีตามมาอยู่
A survivor has been eliminated.
<laughs> ไอ้เฟนโอเค บอทเริ่มค้างโอ้ได้แล้ว ผมนะอย่างไวเด
This isn't really an area that I like.
้ดิน ปืน map นี้มีดินปืนทำให้เราสามารถ craft ปืนได้โอเค ตอนนี้ถ้าผมจะ craft ปืนให้เสร็จผมใช้เหลือแค่นี้แล้วนี่ map นี้เรายังยังมีของที่ต้องหาอยู่โอเค โอ้เม็ดกาแฟเก็บมา ช่วงนี้เจออะไรผมพยายามจะเก็บให้หมดผม
A survivor has been eliminated.
นะในอนาคตได้ ได้ใช้โอ้แต่พอของเต็มแล้วก็เปลี่ยนทำนี่เลยแม่ เอ้ยเดี๋ยวไฟแช็กต้องใช้ป่ะไฟแช็กต้องใช้ทำอย่างอื่นด้วยไปใช้ทำอาหารหมดเดี๋ยวหมดก่อนเออใช่อุ้ยเกือบไปไหมล่ะ
This isn't really an area that I like.
ไอ้นี่ไว้ทำอะไรทำไปนั้นอย่าเพิ่งทำเวลาที่แมปขึ้นสีเหลืองเราจะมีเวลาตรงนี้ผมนะคือถ้าเกิดเวลาตรงนี้หมดปุ๊บจะกลายเป็นสีแดงแล้วเราจะโดนนับถอยหลังดังนั้นคอยสังเกตให้ดีว่าเรามีเวลาเหลือเท่าไหร่พอแมปเป็นสีเหลืองนะดูตรงนี้พอใกล้หมดเวลาแล้วรีบออกทันทีผมนะไม่งั้นจะเสียเลือดโอเคอ่าอันนี้ที่ไปกันเอานี่มาผสมเหล็กของไม่พออีกเต็มโอเคครับก่อน
Aim. Take a deep breath.
The air supply will be dropped within the next minute.
เรียบร้อยทำเกราะได้แล้วผมนะของนี้จำเป็นในการใช้ทำเกราะเรียบร้อย
Even look stronger now.
เสร็จแล้วก็ทิ้งไปเอานี้คืนมา
Someone is consecutively eliminating survivors.
People might be the lucky ones.
ของเต็มอ่ะตอนนี้ <laughs> เยอะเกิน ถ้างั้นเราก็เพ่นยัง
A survivor has been eliminated.
ยังขาดอะไรไหมไม่ครบแล้ว โอเคงั้นเพ่น
There are only ten survivors remaining now.
ตรงนี้มีเพียบเลยผมนะของที่ต้องใช้โอเคค่อย
Souls in these places, too.
หาไป skill อายะก็อันแรกยิงทีเดียวผมนะ
I wonder.
อันที่สองยิงรัวๆ อันที่สามนี่พุ่งไปข้างหน้าหรือข้างหลังพุ่งไปตามใจชอบ passive คุณเธอคือจะสร้างเกราะผมนะทำให้เราสามารถยืนบวกชาวบ้านเขาได้ ดังนั้นอัพ passive ไว้ก็ดีผมเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมจะโอ้ยผมก็เจอเกือบหมด
A survivor has been eliminated.
เลยนะ รวมได้ไหมรวมได้โอเครวมไป ทำเกราะได้แล้วครับผมนะ โอเค ที่นี่คือที่ทำเกราะ ผมทำเกราะสูงสุดได้แล้วตอนนี้เราก็ไม่ ต้อง
I even surprise myself sometimes.
ไปนั่งกังวลเรื่องเกราะทำผงนี่อีกโอเค
If I pray,
ครบยังที่ นี่ขาดลวดสลิงโอเค
will it be answered?
ผมเริ่มจะหาของได้คล่องขึ้น
A new area has been restricted.
เรื่อยๆผมเนี่ย <laughs> แต่มันยังคล่องได้กว่านี้ ถ้าพวกโปรนี่แบบปั๊บปั๊บ ปั๊บอะไรตอนนี้
The next restricted area will be shortened due to the small number of survivors remaining.
ผมก็ยัง ถือว่า เป็นมือใหม่ ของเกมนี้อยู่นะค่อยๆเล่นดีขึ้นเรื่อยๆไป อืม อัพ skill นี้ผมนะ โอ้ โอเค เปลี่ยนเป็นอันนี้ปั๊บ เปลี่ยนเป็นมอเตอร์แล้วทำปืนกลได้แล้วผมนะ ทีนี้ยิงโคตรรัว
I even look stronger now.
เย่ ทำได้ครบขั้นสูงสุดอย่างครบแล้วนี่
Oh,
เรียบร้อยผมนะแก๊สตอลิงการได้แล้ว
now this is good.
<laughs> ปืนกลครับผมนะ โอเค อัพ blink ไว้หน่อยไว้ หนี
Sometimes I pray for everything to go back to how it was.
ผมยังต้องการอะไรไหม ต้องการลวดสลิงเพิ่ม โอเค ตึ๊บได้อะทำนี่ต่อเอาไว้ทำหมวก โอเค งั้นตอนนี้ผมขาดหมวกแก๊ปหมวกแก๊ปนี้ ผมจะทำหมวกครบเลยขาดแค่นี้ หมวกแก๊ปนี้หาได้สนามยิงธนู โรงเรียน โรงเรียนมันแดงอยู่ไม่ต้องไปก็บึง ผมจะไปที่ไหนดี มีอันไหนสนามยิงธนูป่ะ หรือบึง บึงแล้วกันมันมีกำไรด้วยโอเค เวลาผมต้องเลือกว่าจะไปที่ไหนผมจะมานั่งดูผมนะว่าที่ไหนมันคุ้มสุด บึง บึงมีหลายอย่าง
It feels like my stomach is upside down.
ตอนนี้ผมพร้อมบวกแล้วนะ ถ้าเกิดผมเจอใครที่ผมบวกเลยผมเนี่ย
There wouldn't be anyone hiding at the pond, right?
อาหาร ตุกก็มีพร้อม แต่รอบนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ พวกบอทระดับฮานี่ซุ่มกันดี โผล่มาอีกทีน่าจะเทพกันเลยแต่ละคนน่าจะเก็บของ
A survivor has been eliminated.
เหมือนผมแหละ ซุ่มนานๆก็จะมีของค่อนข้างเยอะ ได้กำไรมาสวย พวกนี้ก็หลังๆผมก็จะเริ่มเปิดแล้วเผื่อมันจะมีของดี
If my intuition is right,
อ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
there's going to be a great item in it.
โอเค เอานี้มา
If a fire breaks out,
ทำทองครับผมนะ
I can just
เมื่อได้เสียมกับไอ้
The air supply will be dropped within the next minute.
นี่มาทำ ทองแล้วก็ทำกำไร เราจะได้กำไรข้อมือ ดีๆมาแล้วโอเค
Not too bad.
เสร็จไปอีกหนึ่งอย่างครับผมนะ let's go
Phew!
ตอนนี้ก็ ขาดแต่หมวกแก๊ป
I even surprise myself sometimes.
ครับผมได้หมวกแก๊ปมาผมจะทำโอ้แล้วก็ได้มาแล้วผมนะ โอเค ผมได้ของเกือบครบเลยรอบนี้ผมทำโอ้ เวลามีแดงๆขึ้นแปลว่า มีใครส่งเสียงอยู่ตรง
Even look stronger.
A survivor has been eliminated.
จุดนั้นนะผมนะผมเห็นในแมป มีใครทำเสียงขึ้นมา ผมไปบูได้เนี่ย
A
Have this
ตอนนี้ขาดแค่รองเท้าครับผมนะ
survivor has been eliminated.
โอ้ นั่นไง ผมบวกเลยกันมา ถึงเวลาแล้ว It's time
Everyone, freeze!
อุ้ย ไม่โดนกะพลาดไปหน่อย ตุ้ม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 ยิงไม่โดนยิงโดนยิงไม่โดนชิดชิด
Thank you.
อืมอืม
A survivor has been eliminated.
บางทีของดีอะไรแต่ ว่าการใช้
There are only five survivors remaining now.
skill อะไรผมก็ยังไม่ค่อย คล่องครับผมนะ ถ้ายิงว่าวยิงอะไรต้องขออภัย เมื่อกี้ยิงโคตรว่าวเลยฮะ ดีนะผมได้ของขนาดนี้ผมเลยไม่ต้องกลัว ถ้าถ้ายิงว่าวแบบนี้
A pond?
ตอนเจอพวกโห
There are frogs living in it?
นี่กูตาย โอเค ยิ่งรองเท้ารองเท้านี่จำเป็นไหม
A new area has been restricted.
ผมได้รองเท้าศัตรูมาแล้วรองเท้านี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าอัน นี้มันอยู่ที่ไหน
The next restricted area will be shortened due to the small number of survivors remaining.
เดี๋ยวขอดูกัน ก็แมปต่อ ไปถนนโอเค งั้นเราก็ไปถนนนะผมนะ จากนั้นเราก็จะเริ่มล่าคนแหละ ถึงเวลาแล้วผมเนี่ย รอบนี้หาของไวเห็นไหมผมคล่องขึ้นหาของไว
Rest in peace.
ไม่หมดเวลาก่อน เฮ้ย เมื่อกี้บอทมันตีกันตรงนี้ นี่เอง ก็ว่าทำไมเลือดมันน้อย
This feels wrong,
โอ้ อันนี้
but
ทำโสมได้ทำไป ว้าพัดขงเบง
I kinda want to show this off.
โอ้ นี่ไง <laughs> นี่ไงที่กูจะทำ มีคนทำเสร็จแล้ว เออ ก็ใส่เลย โอเค ของครบกับผมนะทีนี้ผม
There wouldn't be anyone hiding at the pond, right?
ก็ จะ หาแต่อาหารแหละ เหลือแค่หาอาหารเพื่อเตรียมบวกกับชาวบ้านเขาแหละ
A survivor has been eliminated.
Why am I getting excited?
แรมครับผมเนี่ย อาหารนี่มันก็มีแทบจะทุกพื้นที่อ่ะ เราเจอแล้วเก็บไปก่อน วัตถุดิบอะไรก็ว่าไป
Trust me,
กล่องสี ฟ้าๆนี่อาจจะมีอาหารดีๆหรืออะไรดีๆ
I'm used to patrolling places like this.
ก็ได้ ไม่งั้นก็เก็บเวลครับผมนะ เก็บเวลรอ นี่ดูท่ายิงท่านี้โคตรรัว <laughs> ข้อเสียคือเวลาใช้คือมันจะยิงไปทางตรงเดียวมันหัก เลี้ยวไม่ได้
It's not even a gift to me.
เลยผมเนี่ย ไอ้ รองเท้าที่เรามีนี่มันหาง่ายจริงเปิดเจออะ
Why am I getting excited?
<laughs> คือมันหักเลี้ยวไม่ได้ ใช้ทีคือมันต้อง
If my intuition is right,
ตรงไปอย่างเดียวจะไป อันนี้มันอัปเกรดอีกขั้นหนึ่ง
there's going to be a great item in it.
มา scope นี่ไงมันสามารถอ๋อมันเป็นอาวุธเหรอเราใช้เพื่อจะ เป็นกล้อง
The air supply will be dropped within the next minute.
เห็นไหมเวลาเราใส่ scope นี่เราจะมองได้ไกลขึ้นผมนะตอนแรกไกลใช่ไหมใส่
Only if people were here.
scope จะไกลขึ้นแน่
Being.
ยิงป้อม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 เป็นอะไรที่รัวมากผมเนี่ยเอาเนื้อมา อืมตอนนี้ผมก็หาอาหารไปด้วยเก็บเวลไปด้วยกับ
Can animals sense the difference between good and evil?
เอ อ เราหาของอะไรเสร็จแล้วแล้วก็เก็บเวลอย่างสบายใจผมเนี่ย เอช พี จะหมดป่ะ เอช พี จะหมดมีเยอะเลยบอกเลยเนี่ยมีเหล้าเยอะมากกินเป็นหนึ่งดอก <laughs> เห็นไหมพอทำอาหารคล่องอะไรคล่องขึ้นนี่เราก็จะมีเสบียงพร้อมพร้อมบูทุกเมื่อผมเนี่ย ล่าสัตว์ก็ได้เนื้อเอามาส่องกล้องผมนะอันนี้คือเครื่องส่องกล้องเวลาเปิดเราจะเห็นว่าในแมปหน้าเห็นตำแหน่งคนนะผมนะโอเคจะไปฆ่าแหละ ถ้าเราใช้เครื่องมือนี้ทำให้เราสามารถส่องกล้องไปทั่วแมปถ้าเจอแล้วก็บูเลยผมนะอิทไทม์ วึบ ยิ
This
อืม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 โอ้ยอีนี่มันแชนติดใส่ผมจะไปไหน
just
A new area has been restricted.
ยิงยิงมัน บูม
justice, as justice always prevails.
สวยฆ่าได้ผมนะโอ้มีตัวไอ้ไอ้นั่นบอส
A survivor has been eliminated.
นั่นบอสนั่นตัวละครบอส
Three final survivors remaining.
โอ้ เดี๋ยวผมจะไปฆ่าตัวละครบอสเพื่อเอาของดีผมเนี่ย ดูของมา แล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มาผมจะไปบวกบอส
It wouldn't feel so lonely if people were here.
แล้ว ไอ้บอสตัวนี้มันจะมีของดีมากผมนะไปถึงไหนแล้ววะ ชิปเป๋ง บอสด็อกเตอร์ มันวิ่งไวเว้ยมันจะวิ่งไปเรื่อยๆใช่ไหม เวรกรรมหายไปเลยผมจะลองเปิดกล้องดูแล้วกัน มันวิ่งไปทางไหนเมื่อกี้
The people over there, they look suspicious.
อ๋อเปิดไปแล้วเหรอไม่มีมันไปที่อื่นแล้วมั้งผมเมื่อกี้แม่งไวอ่ะผมตามไม่ทันเข้าบึงไปเปล่าวะ
I better check it out.
อาจจะหนีเข้าบึงไปก็ได้บอสเมื่อกี้
Aim, deep breath, fire.
โอ้ยไม่เข้าแล้วผมนั่นที่เกาะอะไรผมเต็มหมดแล้ว
But I have no other choice.
ไอตัวนั้นถ้าเจอเป็นไปได้รีบฆ่าเลยผมเลยมีของดีโคตรๆ <laughs> บัตรซบไอ้อ๋อนี่ไงปรากฏในถนน
A pond?
อ้าว
Are there frogs living in it?
มัน บอกอยู่ผมนะว่าปรากฏในถนนแต่ตัว ยังไม่เห็นเลย
The air supply will be dropped within the next minute.
อยู่ตรงไหน วะ พวกนี้ตายกันรัวๆผมเนี่ย บอสมันอยู่ตรงไหน
Rest in peace.
มันเดินวนไปวนมาอยู่รอบแมปอยู่ปะ
Aim, take a deep breath,
ตูมตูม ตูมตูมตูม
fire.
ตอนนี้เราเก็บเนื้อผมนะผมนั่งเก็บเนื้อเป็นของเพิ่มพลังชีวิต ผมทำอาหารไว้เยอะมากโอ้ไทยากิเอา
If my intuition is right,
มา
there's going to be a great item in it.
นี่ก็เพิ่มเลือด ใช่ไหมสวยของเพิ่มเลือดเพียบเลยผมในตอนนี้
The streets are empty and so, so quiet.
คือไม่กลัวแล้วตอนนี้ใครมาบัวหมดอะ <laughs> เกราะพร้อมอาหารพร้อมคิดถึงสมัยตอนเล่นเกมนั้นเวอร์ชันมือถือผม เนี่ย
It's not even a gift to me.
มีเกราะแล้วอ่ะเออ
Why am I getting excited?
พวกกล่องพวกนี้ ความยากน่าจะขึ้นกับสีอันนี้คือของสีเขียวกล่องสีม่วงคือของสีม่วง ยิ่ง late game ก็จะยิ่ง drop ดีบางครั้งเราแทบไม่ต้องทำอะไรเองรอเวลาถ้าเรารอดมาตรงนี้แล้วเก็บของม่วงได้สบายเลยเนี่ย แต่มันหวังผลค่อนข้างยากนี่นะไม่ทำเองเนี่ย
Aim. Take a deep breath.
ตูม
Fire.
A new area has been restricted.
โอ้ เอาทำนี่มา น้ำผึ้งอ่ะทำ honey milk โอเค
The streets are empty and so, so quiet.
ตรงนี้ ก็จะโดน จำกัดแล้วผมนะไอ้ด็อกเตอร์นั่นไปไหนวะด็อกเตอร์ทีเดียวมันไปไหนเนี่ยไม่
I won't lose.
เก็บเนื้อ
When,
บูม
for some reason,
ตอนนี้นั่งเก็บเวลผมนะโอ้นี่ไงด็อก
I pity these poor animals.
เตอร์ทีเดียวมามา อีท่ามดูดูดูเอามึงหนี เวรนะเว้ยอีอีเดินมาให้โดน
Won't lose.
<laughs> ฮึบ
No! Hands in the air!
ulti บูมโอเคเติมเลือด
I won't lose.
ตูมอะไรเราด็อกเตอร์ทีเดียว
Bingo. I won't lose.
ของต้องครบนะเว้ยอืมใส่ใส่รัวๆของหูยผมบวกไม่ได้เนี่ยแม่งแรงแม่งแรงหูเกือบตายอุ้ย
Won't lose.
เสียวเสียวเสียวดีผมรอดไม่ได้ เราเก็บมาผมนะพวกของหายากทั้งหลาย ผมเป็นสายปืนได้ไงมันค่อนข้างปลอบมันต้องรักษาระยะ
The streets are empty and so, so quiet.
ยืนบวกระยะไกลนี่เกือบตายแต่ผมทำอะไรไม่ได้เลยของที่มี เอาไปทำรองเท้ามิดทิวได้นะ <laughs> ถ้ามีอันนี้
The air supply will be dropped within the next minute.
โห ย ปืนขั้นเทพอะไรแบบนี้ของขั้นเทพอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมยังทำอะไรไม่ได้เก็บไว้ก่อนก็ได้อืม
Aim. Take a deep breath.
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหมดเวลาผมจะต้องเปลี่ยนแมปโอเค
Can animals sense the difference between good and evil?
เก็บเวล ล้อผมนะ ตอนนี้ผม ไม่รู้ว่า มีคนอยู่ที่ไหนกันบ้าง
That it's mine.
เดี๋ยวไปลองเนี่ยเวลาเข้าแมปมาก็ไปลองเปิดแมปดูก็ได้ เฮ้ยได้ยินเสียงตรงนั้นตรงนั้นเห็นป่ะผมว่าไม่ต้องบวกอยู่นั่นแน่เลย
Walk expecting a criminal
เหลือสามคน สุดท้ายผมกับอีกสองคนสองคนสุดท้ายน่าอยู่ตรงนั้นป่ะ
turn up at every corner. I gotta admit,
ยับโอเคงั้น ก็ไปปิดเกมครับผมนะ
I have some pretty sharp eyes.
เฮ้ยถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาไปปิดเกมผมเนี่ย ทำอะไรอยู่ตรงนั้นกูเห็นนะ นะ ตีกันไม่เข้าเลยพวกนี้ ตู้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 มันตี ตุ้มหัวหัวอืมอืมอืมโอ้ยโอ้ยมาลุมกูก็ได้มาไม่กลัวหรอกครับมาจะลุมกูก็มานี่ยิงตายสองตัวผมนะอืม
Survivors, two left survivors remaining.
มาทั้งสองตัวจึ๊ บล็อกหลบนิดนึงไปไหนอย่าหนีอย่าหนีอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเคป่ะอย่าวิ่งอืมอืมอืมยิงรั่วตู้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 จบครับผมนะอายะเวนฆ่าหมด รอบที่แล้วโดนลุมผมหนีใช่ไหมรอบนี้ตูทำของอาหารครบอะไรแบบนี้กูบวกเลยผมนะ let's go และนั่นคือการเล่น Aya สายปืนกลนะผมนะถ้าเกิดเล่นสายปืนพกกับสาย sniper มันก็ต่างไปอีกนะ ผมชอบความหลากหลายมากมันไม่ใช่แค่ว่าเรากดอย่างเดียวต่อไปแล้วอะแม้แต่การขยับการใช้ skill ท่าทางอะไรนี่เป็นไปตามแต่ตัวละครผมเนี่ย ตัวตีใกล้ก็อย่างนี้ตัวตีไกลก็อย่างนี้ธนูก็อย่างนี้ปืนก็อย่างนี้ต่างไปหมดเลยนะเว้ยเออ เดี๋ยวนะไอ้พวกนี้เวลสิบหกไม่หาของเออไอ้สองตัวสุดท้ายมันไม่หาของเลยผมก็ว่าทำไมผมชนะง่าย <laughs> ตัวอื่นที่ผมฆ่ามาที่หาของครบมีสองตัวนี้ของหายไปไหนก็ไม่รู้สมหน้ามัน <laughs> โอเคผมนั่นคือการเล่นตัวละคร Aya ครับผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมนะเกิดใครอยากดูผมเล่น part ต่อไปก็ลืมกดไลค์กันเยอะผมนะหรืออยากเห็นผมเล่นตัวไหนก็ที่กดคอมเมนต์ล่างได้สวัสดีก็ขอไปก่อน goodbye and good night.